สุขสันต์วันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยครับ หยุดยาวๆ ความสุขของคนเลี้ยงวัว ก็คือได้อยู่กับวัวนี่แหละครับ อยู่กับเด็กๆ ซึ่งวัวชุดนี้เป็นเด็กๆหย่านมครับ เป็นเด็กเลือดร้อยหย่านมเป็นอนาคตของฟาร์มเลย อายุสี่ถึงหกเดือนครับ สี่ถึงหกเดือน ซึ่งช่วงหย่านมอาหารสำคัญครับ อาหารต้องดูแลเป็นพิเศษครับช่วงหย่านม เปลี่ยนจากนมแม่มาเป็นอาหาร ซึ่งที่ห้องนั้นจะใช้กากมันสำปะหลังสดหมักยีสต์ครับ ข้าวโพดแป้งสับหมักครับ แล้วก็ใช้น้ำหมักหยวกกล้วยระอาด น้ำหมัก อี เอ็ม นี่แหละครับ น้ำหมัก อี เอ็ม และที่สำคัญก็คืออาหารข้นครับ โรยให้นิดหน่อยไม่ต้องเยอะครับ เพื่อเรียกกลิ่นหอมเรียกความน่ากินให้กับเด็กๆครับ ไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็โรยเกลือนิดหน่อย แค่นี้เด็กๆก็ฟินครับ กินทั้งวัน กินทั้งคืนครับ ดึกๆก็มากินครับ ลงมาดู เด็กๆก็กิน ก็เป็นความสุขของคนเลี้ยงวัวครับ ได้สัมผัส ได้ลูบ ได้คลำ ได้จับ ได้บาย ก็มีความสุขครับ ครับ ซึ่งแต่ละตัว ความน่ารักของเขาครับ ยิ่งอยู่ใกล้ ยิ่งรักครับ ยิ่ง ครับ ความน่ารักของแต่ละตัว ได้ลูบ ได้คลำ ได้จับ ได้บาย ก็มีความสุข <laughs> นี่แหละความสุขของคนเลี้ยงวัวครับ เห็นวัว เห็นเด็กๆ กินอาหารดี สุขภาพดี ก็มีความสุข เผลอแป๊บเดียวครับ ถ้าท่านติดตามเฟซครับ ปีที่แล้วเขาจะเป็นชุดแม่พันธุ์เขาเลยครับ จุดเนี้ยหกตัว <laughs> เดิมทีเป็นคอกแม่พันธุ์ครับ ปีนี้ก็เป็นคอกลูกพันธุ์ เป็นคอกลูกพันธุ์ เป็นคอกอนาคตของฟาร์มเลยชุดนี้ เป็นตัวเมียห้าตัว ตัวเมียห้าตัว ตัวผู้หนึ่งตัว เดี๋ยวจะมาเพิ่มอีกสามแม่ครับ อยู่ที่สกลนครชุดนี้ ก็จะรวมเป็นตัวเมียทั้งหมดแปดตัว ตัวผู้หนึ่ง เป็นเซตของเขาเลยครับ เป็นอนาคตของฟาร์ม ครับนี่คือนี่แหละครับ คือความสุขของคนเลี้ยงวัวครับ เผลอแป๊บเดียวครับ เพิ่มมาอีกเท่าตัว ครับ เผลอแป๊บเดียวครับ อดทนนิดครับ อดทนนิด ถือเป็นเงินเก็บก้อนโตเลย เพราะวัวเลือดร้อย ถ้าเกิดเฟรมสวยๆอย่างนี้หลายตังค์ครับ หลายตังค์ อดทนกัดฟันเลี้ยงอีกหน่อย ปีหน้าเขาก็จะเพิ่มมาอีกเท่าตัว สองเท่าตัวครับ ลูกของลูกแล้วก็ลูกของแม่ นี่แหละคือเสน่ห์ นี่แหละคือสิ่งที่เราได้รับจากการเลี้ยงวัวครับ นอกจากความสุข ความเพลิดเพลินครับ บังคับให้เราเก็บเงินทางอ้อมครับ เก็บเงินทางอ้อม จะกินเหล้าเมายาเราก็นึกถึงวัวครับนึกถึงวัว เก็บตังค์ซื้ออาหารให้วัวดีกว่า มีเวลาว่างจะไปเที่ยวเตร่ที่ไหนก็นึกถึงวัวก่อน ครับทำให้เรา พูดง่ายๆว่าใช้เวลาให้คุ้มครับ ใช้ทุกอย่างให้คุ้ม น้ำสะอาดก็สำคัญนะครับ น้ำสะอาดเราจะต้องมีเอาไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงให้เด็กเขา หาปลาหางนกยูงมาปล่อยสักหน่อยครับนี่ครับ หาปลาหางนกยูงมาปล่อยสักคู่สองคู่ครับในอ่างน้ำช่วยกำจัดลูกน้ำสาเหตุของยุงครับที่จะมากินเลือด สร้างความไม่สมบูรณ์ให้กับวัวของเรา ถ้าไม่มีมาแบ่งได้ครับที่คอกทุกที่จะมีปลาหางนกยูงหมดเลย เพื่อนๆแวะมาก็มาแบ่งครับแบ่งตัวผู้ หนึ่งตัวเมียสองครับ <laughs> เซตหนึ่ง เอาไปกำจัดลูกน้ำกับสาเหตุของยุงในคอกได้เป็นอย่างดี ครับ สงกรานต์ก็ถือโอกาสส่งความสุขไปยังเพื่อนๆครับคนเลี้ยงวัว ความสุขของคนเลี้ยงวัวครับสุขสันต์วันสงกรานต์ จากเด็กๆเลือดร้อยครับของ คอกไม้สักฟาร์ม